สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องพังบุญหลายนะคะ ค่ะก็ ในระหว่างไม่กี่วันนี้ยายบุญหลายก็จะได้บ้านใหม่แล้วนะคะ หลังจากที่แม่ควานปฏิเสธแม่แม่ เอฟ ซี มาหลายๆท่านนะคะว่า ไม่อยากทำโรงช้างให้ยายบุญหลายนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนแม่ควานก็ยังไม่มีความมั่นใจนะคะ ว่าจะพายายกลับบ้านหรือว่าจะอยู่ที่นี่นะคะ แม่ควานก็เลยให้คำตอบกับแม่แม่หลายๆท่านไม่ได้นะคะ แต่ตอนนี้แม่ควานตัดสินใจดีแล้วนะคะ ว่าจะอยู่ที่นี่นะคะ ก็เลยมีแม่แม่ เอฟ ซี หลายๆท่านนะคะ ก็ได้ช่วยคะแนนนำคะแนนมาช่วยคุณยายทำโรงช้างนะคะ ก็จะมีของพี่ยอดด้วยนะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่ยอดด้วยนะคะ ที่ได้นำคะแนน มาช่วยทำโรงช้างให้กับยายบุญหลาย ห้าพัน คะแนนนะคะ แล้วก็จะมีพี่พรณภาด้วยนะคะ ก็ช่วยสมทบทำโรงช้างให้กับคุณยายบุญหลายด้วย สองพัน คะแนนนะคะ แล้วก็ ก็จะมีของ ของพี่ของพี่มนด้วยนะคะ ที่ร่วมร่วมด้วยนะคะ ร่วมช่วยคะแนนด้วยในการช่วยซื้ออาหารให้กับบุญคุณยายบุญหลายนะคะ ก็ช่วยเป็นค่าสมทบทำบ้านใหม่ให้กับยายบุญหลายนะคะ ตอนแรกตอนแรกช่างก็บอกว่าประมาณวันที่สามที่สี่นี้แหละเขาว่างนะคะ ก็จะมารื้อบ้านเก่าของยายออกนะคะ แล้วก็ ก็จะได้ทำบ้านให้ยายใหม่นะคะ ก็แม่ควานก็ยังไม่แน่ใจนะคะ ว่าเขาจะเอาค่าแรงเท่าไหร่ แต่คร่าวๆตอนนั้นได้ยินว่าเขาจะเอาวันละห้าร้อยนะคะ เอาวันละห้าร้อยแม่ควานก็เลยยังไม่แน่ใจนะคะ ว่าคะแนนจะยังพออยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ นี่ค่ะ สภาพบ้านของยายนะคะ แม่ควานก็จะให้เขารื้อออกหมดเลยนะคะ เพราะว่าสังกะสีมันรั่วหมดแล้ว แล้วด้านบนแม่ควานก็ใช้ผ้าเต็นท์นะคะ ผ้าเต็นท์รองใต้สังกะสีนะคะ เพื่อไม่ให้มันรั่วลงมาบ้านของแม่ควานนะคะ ขนาดแม่ควานใช้ผ้าเต็นท์รองขนาดนี้ก็ยังรั่วลงมาเลยนะคะ เวลาฝนตกแรงๆนี้ก็เอาไม่อยู่นะคะ เปียกหมด ถ้าคะแนนไม่พอแม่ควานก็จะทำเฉพาะฝั่งนี้นะคะ แม่ควานก็จะทำเฉพาะฝั่งนี้ก่อนนะคะ ก็ต้องดูคะแนนก่อนว่าคะแนนจะพอหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าคะแนนยังพออยู่ หรือแม่แม่อยากจะช่วยสมทบแม่ควานก็จะทำฝั่งนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะใช้ใช้ไม้ที่เขาติดป้ายประกาศนะคะ ก็จะเอามารองด้านล่างหมดเลยนะคะรองเพราะว่าฝนรั่ว เวลาฝนตกมานี่ก็จะรั่วหมดนะคะ ตรงนี้บ้านแม่ควานจะไม่มีที่อยู่เลยนะคะ นี่ค่ะ แม่ควานใช้ผ้าเต็นท์รองหมดเลยนะคะ เพราะตรงนู้นมันก็จะโล่งนะคะ เวลาฝนสาดเข้ามาก็จะเปียกหมดค่ะ แต่ถ้าคะแนนพอแม่ควานก็จะทำจะทำสองด้านนะคะ แต่ถ้าไม่พอแม่ควานก็จะทำฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะคะ ฝั่งที่ยายอยู่นะคะ ทำฝั่งเดียว <laughs> สังเกตได้นะคะ บ้านแม่ควานมีแต่ผ้าเต็นท์ผ้าเต็นท์กันฝนทั้งนั้นเลยนะคะ อะไรยายไม่มีหรอกผลไม้หมดแล้ว ยายเขารักแม่ควานและลูกชายนะคะ อยู่กับเขาตั้งแต่โควิดมาเขาก็รู้ว่า ใครรักเขานะคะ ใช่ไหมยาย <laughs> ค่ะ แล้วก็ แล้วก็แม่ควานก็ต้องขอบคุณควานเล็กด้วยนะคะ ที่คอยช่วยเหลือครอบครัวของแม่ควานมาตลอดนะคะ นี่ค่ะ พอดีพอพอดีวันนั้นควานเล็กก็ถ่ายคลิปนะคะ ถ่ายหันหันมาบ้านแม่ควานนะคะ พอดีพี่ยอดเขาเห็นยายยืนอยู่ใต้บ้านนี้นะคะ เห็นฝนตกวันนั้นมันรั่วลงมายายเปียกหมดนะคะ ควานเล็ก หันมาถ่ายพอดีพี่ยอดเขาก็เลย ให้ควานเล็กช่วยนำคะแนนมาทำโรงช้างให้กับยายนะคะ พี่ยอดเขาก็โอนคะแนนฝากควานเล็กมาให้นะคะ ก็ต้องขอบคุณควานเล็กเลย ขอบคุณควานเล็กด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่คอยช่วยเหลือครอบครัวของแม่ควานมาตั้งแต่โควิดเลยนะคะ ตั้งแต่เริ่มเริ่มโควิดมาเลยนะคะ ตั้งแต่แม่ควานยังไม่มีช่องนะคะ ตั้งแต่ยังไม่ได้ทำ YouTube นะคะ ก็ ก็ควานเล็กจะช่วยเหลือครอบครัวของแม่ควานมาตลอด เพราะว่าครอบเพราะว่า แม่ควานยังไม่ได้ทำ YouTube นะคะ ตอนนั้นก็จะไม่มีแม่แม่รู้จักยายบุญหลายนะคะ แม่ควานก็จะ จะได้ ได้รับความช่วยเหลือจากควานเล็กมาตลอดนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ยอดด้วยที่ช่วยนำคะแนนมาทำโรงช้างให้กับยายนะคะ แล้วก็พี่พรณภาด้วยนะคะ แล้วก็พี่มนด้วยที่จะช่วยสมทบทำโรงช้างให้กับยายบุญหลายด้วยนะคะ ยายบุญหลายก็จะได้บ้านใหม่อยู่เหมือนเพื่อนๆเขาแล้วนะคะ คือว่าอยู่ที่นี่แม่ควานไม่ทะไม่อยากทำโรงช้างเป็นโครงเหล็กนะคะ เพราะว่าที่นี่ไม่ใช่ที่บ้านของแม่ควานไม่ใช่ที่ ที่แน่นอนสำหรับเรานะคะ แม่ควานก็เลยไม่อยากทำให้มันเสียคะแนนไปเยอะนะคะ ก็เอาลง โรงช้างแบบทำไม้สังกะสีก็พอนะคะ พอยายอยู่ได้ไม่เปียกก็พอแล้วนะคะ ก็พอดีเขาจะมารื้อบ้าน ควานเล็กก็ไม่ได้ไม่ได้อยู่ด้วยนะคะ ควานเล็กก็กลับบ้าน แม่ควานก็เลย จะถ่ายคลิปให้แม่ๆได้ดูกันนะคะ ถ้าวันไหนช่างเขามารื้อบ้านนะคะ น้องใหม่กลับบ้านแล้วก็ ฝากไว้กับแม่ควานแล้วก็ลูกชายแม่ควานดูแลนะคะ ควานเล็กก็ได้ฝึกให้กับน้องป้างได้ดูแลน้องใหม่นะคะ ให้เข้าหาน้องใหม่ได้เก็บขยะได้นะคะ เวลาน้องป้างเข้าไปน้องใหม่เขาก็จะชอบนะคะ ชอบจุ๊บแก้มน้องน้องป้างนะคะ น้องไม้นี่เลยค่ะน้องใหม่ เนี่ยถ้ายายทำถ้ายายรื้อบ้านใหม่ยายจะเอาไปอยู่ตรงโน้นนะคะที่เก่าของแก้วตานะคะเพราะว่าแก้วตาเขาไม่ได้เอามาผูกตรงนี้แล้วนะคะแก้วตาเอาไปอยู่ที่เก่าของ ของควานควานหยาดนะคะของพังบ่อเพชรพังสีนวลนะคะไปอยู่ที่เก่าของพังบ่อเพชรนะคะแล้วตรงนี้แก้วตาก็ไม่ได้เอามาผูกแล้วนะคะ วันที่รื้อบ้านของยายบุญหลายแม่ควานก็จะนำยายบุญหลายมาผูกไว้ตรงนี้ก่อนนะคะจนกว่าเขาจะทำบ้านให้ยายเสร็จนะคะ เห็นไหมคะน้องใหม่เขาอยากเล่นกับน้องป้าง เขาอยากโยกน้องป้างนะคะ อยากให้น้องป้างเล่นด้วย ค่ะก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของแม่ควานด้วยนะคะ ค่ะแม่ควานก็อาจจะไม่มีคะแนนตอบแทนควานเล็กนะคะก็จะ ช่วยดูแลน้องใหม่แทนนะคะ เวลาที่ควานเล็กไปธุระนะคะแม่ควานก็จะ เป็นธุระแทนนะคะอยู่ดูแล น้องใหม่แทนควานเล็กนะคะ ก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ อ้าวน้องใหม่หาวนอนแล้ว อยู่ฝั่งนี้ก็จะเหลืออยู่แค่สามเชือกนะคะ แก้วตาด้วยน้องใหม่ด้วยแล้วก็บุญหลายนะคะ ค่ะแม่ควานก็จะพยายามทำสิ่งดีๆให้กับคุณยายนะคะ ก็ตั้งแต่โควิดมานี้แม่ควานก็อยู่ดูแลยายบุญหลายมาตลอดนะคะ ญาติพี่น้องก็ไม่ได้ลงมาเปลี่ยนแม่ควานนะคะพอยายไม่มีเงินเดือนก็ไม่มีใครสนใจยายเลยนะคะก็จะมีแม่ควานที่คอยดูแลยายบุญหลายมาตลอดนะคะ แล้วก็ คือทุกๆอย่างแม่ควานจะรับผิดชอบหมดเลยนะคะ แม่ควานก็จะพยายามนะคะทำพยายามทำบ้านใหม่ให้กับยายบุญหลายให้ยายบุญหลายได้อยู่หลบฝนหลบแดดนะคะ พื้นที่ของแม่ควานก็ไม่กว้างนะคะแม่ควานพื้นที่คับแคบก็ทำได้แค่นี้แต่ถ้า มีคะแนนเยอะแม่ควานก็อาจจะขยับเสาออกมาอีกนะคะยายจะได้ ยื่นไม่ถึงแต่คะแนนของแม่ควาน มีไม่เยอะนะคะแม่ก็แม่ควานก็จะทำตามคะแนนนะคะคะแนนได้แค่ไหนแม่ควานก็จะทำเท่านั้นนะคะ ค่ะยังไงแม่ควานก็ต้องขอบคุณควานเล็กด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ยอดแล้วก็ขอบคุณพี่พรณภานะคะ ขอบคุณพี่มนนะคะ ที่จะช่วยสมทบคะแนนทำโรงช้างให้กับยายนะคะ แล้วก็ขอบคุณควานเล็กที่เป็นสะพานบุญให้กับครอบครัวของเราด้วยนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เมตตาและเอ็นดูยายบุญหลายนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แล้ว แม่ควานก็คงต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ